คุณผู้ชมคะพูดถึงปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อสักครู่ก็รายงานไปนะว่าหลังจากที่ไทยเราเองเนี่ยก็มีการตัดน้ำตัดไฟของฝั่งเมียนมาแล้วเขาเสียหายไป 30,000 กว่าล้านบาทเขาก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่กัมพูชาดังนั้นนายกรัฐมนตรีของไทยนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็จัดหนักค่ะลุยปราบปรามแก๊งอาชญากรรมนี่คือเรื่องใหญ่ที่คนไทยก็ต้องรู้ติดตามกันกับอาจารย์สุภาพสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณคิงครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทำไมคนไทยต้องรู้ เรื่องนี้เนี่ยเราสู้กันมานาน แต่ว่า คราวนี้จะเป็นโอกาสสำคัญ จะเป็นโอกาสที่เราได้เห็นช่องทางว่า เราเอาอยู่ เราสู้ได้ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งผิดกฎหมาย ที่โยงใยอยู่กับกัมพูชา แล้วทำให้เราเดือดร้อน ตอนนี้เราได้โอกาสแล้วครับ ถามว่าโอกาสที่ว่าคืออะไร เราก็รู้ว่าปัญหาคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งหลักปักฐานอยู่ ตามเมืองชายแดนกัมพูชา มีมานานแล้ว แล้วก็ใช้ฐานปฏิบัติการตรงนั้นแหละ ส่งเสียงส่งข้อมูล มาหลอกลวงคนไทยในรูปแบบต่างๆหมด เงินหมดทองหมดเนื้อหมดตัว หมดทรัพย์สินมากมายมหาศาล